สองสาม โอเค
มึงกดตรงสองทุกทีอ่ะ
ซ้ำสิซ้ำ
ยังไม่ได้ถามเลย เอาเดี๋ยว เอาแบบนี้เราจะขึ้น เดินโดยไต่เถาวัลย์ขึ้นไปหายอดจุดชมวิวอยู่ตรงนี้
โอ้โห
เออครับ
แล้วตอนลงมาครับ
คือเถาวัลย์อันนี้ขึ้นง่ายครับขึ้นง่ายขึ้นง่ายกว่าเราเดินเชือกเมื่อวานนี้ เพราะว่าตรงนี้เดี๋ยว
อันนี้เป็นเชือก
จะสาธิตให้ดู มือขวาจับหินก้อนนี้
นี้เชือกธรรมชาติ
มือซ้ายจับนี้ เท้าซ้ายเหยียบนี้ มือซ้ายจับนี้ยกตัวขึ้นมานี้ แล้วก็ มันจะมีเถาวัลย์แบบนี้ เราก็จะมือซ้าย จับนี้เท้าขวาจับนี้ อันนี้ แล้วก็จะปีนขึ้นไป
โอ้โหครับ ตรงนี้ เป็นจุด ไฮไลท์อีกจุดหนึ่ง
จุดไคลแม็กซ์
จุดไคลแม็กซ์
จุดสุดยอดของตรงนี้เลย
ที่ นักท่องเที่ยวสาย adventure นะครับ ที่พวก นักปีนผานะครับ ต้องมาจุดนี้เลย ปีนไปโดยเชือกธรรมชาตินะครับ เถาวัลย์
ถึงแล้ว ง่ายนิดเดียว ถึงแล้วแต่
ง่ายนิดเดียว
เอามา
อันนี้เป็นเถาวัลย์อะไรครับลุงแว่น
เถาบันไดลิงครับเรียกว่าเถาบันไดลิง
เถา เถาบันไดลิงนะครับ ก็เป็นเถาวัลย์ไดลิง
ที่เป็นธรรมชาติล้วนๆ
ที่เป็นธรรมชาตินะครับ ที่ธรรมชาติสร้างให้ เราขึ้น ปีนป่ายได้นะครับ ตรงนี้ อ๋อเป็นจุดอีก
สามารถขึ้นมาได้ดูตัวขึ้นใช้กำลังแขนหน่อยนึง
โหที่บาดเจ็บเมื่อวานยังไม่หายเลย
นะครับเดี๋ยวให้ดูเถาบันไดลิงนะครับโอ้ พาดเกี่ยวเป็นธรรมชาติ
แต่ขึ้นมาแล้ว
สร้างสรรค์ให้มากนะครับ จุดนี้
กระแตไต่ไม้ขึ้นมาแล้ว
หนูจะขึ้นไปได้จริงๆเหรอ
ไปเดี๋ยวเราจะปีนขึ้นไปดู
จับดีๆกระแตจับดีๆ
จุดชมวิวข้างบนกันต่อไปอีก
ขึ้นไม่ได้ก็ลงมา
อันนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นนักท่องเที่ยวจากกรุงเทพ มา
จากซอยอารีเลยนะเนี่ย
เออ
จากซอยอารีนะครับ
อืมนั่นแหละก็ได้เชือกก็ได้เอาแล้ว
มาปีน ผาอยู่ที่ภูบะโง่นนะครับโดยปีน
แล้วตอนลงหนูก็ลงทางนี้ป่ะ
ไหน อันนี้แหละ
เถาวัลย์ลิงธรรมชาตินะครับ
บ้านอยู่ร้อยเอ็ดไม่กลับ มาอยู่เลย
อยู่เลยเออเนี่ยเถาวัลย์เถาวัลย์ตรงนี้เหนียว
เฮ้ย เหนียวมากแต่หนูหาที่เหยียบขึ้นไปไม่ได้เลย
ฝั่งซ้ายฝั่งขวาใช่ไหม
ตอนนี้หนูเหยียบก้อนที่สูงสุดของฝั่งซ้ายแล้วอะแต่ฝั่งขวาไม่มีที่ให้หนูเหยียบเลยอะ
อืม
อืม
เอาฝั่งซ้าย
มันเป็นชะง่อนหินอะ
เอาจับเถาวัลย์จับเถาวัลย์ ดึงตัวขึ้นมา
ชะง่อนหินด้วย
มือนี้จับเชือกจับปุ่มจับปุ่มไว้ เถานี้ก็เกาะได้แต่ยังไม่แน่นพอเอาเนี่ยตรงนี้ตรงนี้จะแน่นกว่าตัวเติมลากลากหน่อย
แบบนี้ขาหนูก็ลอยดิ
เดี๋ยวเดี๋ยว อืม เอ๊ะงัด
อืม
เดี๋ยวนะเอาแค่นี้ก่อน ปึ๊บหยุดภาพไว้ก่อน นะ
ลุงคิดถึงตอนลงด้วยนะ หนูจะลงไปได้ปะเนี่ย
ลงได้ มา
ไปเดี๋ยวเราจะไปชมจุดชมวิวกัน
สองสามอึดอึดอึด
เฮ้ย
อึด
ลุงไม่กล้า
เอา
ได้อยู่บ่
เรือจับเรือจับเขาก็ได้เออ
อึ๊บไป ขึ้นไปแล้ว โอ้ สุดยอดมาก อึ๊บอึ๊บไปเลย ไปเลย สุดยอดมากครับ
มาถึงแล้ว
ถึงแล้วอ่าก็ไม่ เป็นจุดที่ไม่ค่อยสูงมาก
อ๋อ
นะครับ ปลอดภัย ไป เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนกัน